ไม่ให้การเสียเวลานะครับขอเริ่มที่ภาพนี้ก่อนแล้วกันนะเราเห็นว่าโลกเราเนี่ยเชื่อว่าวันนี้เปลี่ยนแปลง กันอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการหนึ่งที่เราดูคือดู GDP per head นะครับ GDP per head ของประชากรเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยเติบโต 2 เท่า ในเวลาที่สั้นลง ยุคแรกตั้งแต่ปี 1780 ช่วงนั้นใช้เวลาประมาณสัก 120 ปีในการที่ GDP เติบโตเป็น 2 เท่า แต่วันนี้ถ้าย้อนกลับไปใช้เวลาเพียงแค่ 15-20 ปี GDP เติบโตเป็น 2 เท่าเห็นว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีมันมีความทำให้มีความสามารถในการแข่งขันได้ ทีนี้ถ้าดูข้างในไส้ในของ GDP อะมันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับท่านผู้มีเกียรตินะ กลุ่มแรกคือกลุ่มทางฝั่งยุโรปกับอเมริกา อันนั้นเราถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มอาเซียน กลุ่มเซาท์แอฟริกาพวกนั้นนะกลุ่มที่กำลังพัฒนาจะเห็นว่า GDP ประเทศที่พัฒนาแล้วต่างกับประเทศที่กำลังพัฒนาถึง 5 เท่า หมื่นกว่าล้าน US ดอลลาร์ per head ต่อปีกับ 50,000 เกิน 50,000 นะครับนั่นเห็นว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศในฝั่งนี้กับประเทศที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อความสามารถในการแข่งขันในอดีตในปัจจุบัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือความสามารถในการแข่งขันในอนาคตนั่นเอง อันนี้เป็น S&P 500 ก็คือ Corporate Lifespan คืออายุของบริษัท มีข้อมูลอยู่ 3 ข้อมูลที่อยากจะแชร์ให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบคือว่ามุมบนซ้ายคือ อายุเฉลี่ยนะครับ เราเรียกว่าเป็นมัธยฐานและกัน median ของ Top 10 Company ใน S&P 500 เมื่อปี 2000 Top 10 บริษัทที่อยู่ใน S&P 500 เนี่ยอายุเฉลี่ย 85 ปีครับ SCGP วันนี้ 49 ปี SCG เอง 111 ปี ถัดมาในปี 2018 หลังจากนั้น 18 ปี อายุเฉลี่ยของ Top 10 Company ใน S&P 500 ลดลงจาก 85 เหลือ 33 ปี อันนี้คือ Top 10 แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เห็นก็คือกราฟด้านล่างครับ กราฟด้านล่างนี้จะเป็นอายุเฉลี่ยของบริษัททั้งหมดใน S&P 500 เอา 500 บริษัทอายุเฉลี่ยเห็นว่าวันนี้อายุเฉลี่ย ที่คาดการณ์ว่าในปี 2027 ก็อีก 3 ปีหน้าจะเหลือ 16 ปีฮะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดดูเทรนด์ย้อนกลับไปตั้งแต่ 1965 ย้อนมาจนถึงปี 2027 ที่พูดถึงเนี่ยอายุเฉลี่ยของบริษัทจะลดลงเรื่อยๆจาก 30 ปี จนเหลือ 15 ปี 15-16 ปีในปี 2027 เกิดอะไรขึ้นครับ ความสามารถในการแข่งขันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ ผมอ่านในเรื่องของ Research ของ Harvard ฉบับหนึ่ง ปัญหาของ corporate decline ที่ไม่สามารถแข่งขันได้จริงแล้วเนี่ยเขาแยกเป็นปัจจัยภายในปัจจัยภายนอก เชื่อไหมครับว่าปัญหาของ corporate ที่ decline ลงมาที่มีปัญหาคือเกิดจากปัจจัยภายใน 17% ปัจจัยภายนอกเพียงแค่ 9% ที่เหลือ 24% นั้นเป็นปัจจัยที่ combine กันระหว่างปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก เท่านั้นยังไม่พอครับนอกจากเรื่องการแข่งขันเรื่องการใช้เทคโนโลยีแล้วเนี่ยมันถูกกดดันในเรื่องของสิ่งแวดล้อม 10 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วเราพูดเราคงไม่เห็นภาพนะแต่วันนี้พอเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมฝนตกเริ่ม shift เมื่อคืนผมมีแขกอินโดนีเซียอยู่หน้าฝนฝนจะ shift ไปประมาณ 1 เดือน ของเราก็เห็นอยู่ทุกคนใกล้ที่ความตื่นตัวเพราะฉะนั้น regulation ต่างๆก็จะมีมามากขึ้นเพราะฉะนั้นนอกจากภาวะเศรษฐกิจการแข่งขันรวมถึงเรื่องเทคโนโลยีมาเจอ pressure จากสภาวะแวดล้อมแล้วเนี่ยทำให้ความสามารถในการแข่งขันบางประเทศบางอุตสาหกรรมที่ด้อยไปหรือที่เราเรียกว่าถูก disruption นั่นเองนะครับ 9 ปีแล้ว ก็เรียกว่าเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะเติบโตมาพอสมควรนะผ่านวิกฤตมาเรา 1996 1997 ใช่ไหมครับตอนนั้นเรียก Hamburger Crisis ถัดมาปี 2008 2009 Subprime นี่คือจากอเมริกา Hamburger Crisis แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ SCGP เจอ disruption ก็คือว่ากลุ่มดิจิตอล โทรศัพท์มือถืออ่านเอกสารบนแล็ปท็อปบนโทรศัพท์ เราต้องเปลี่ยน business model มาโดยตลอดนะครับนั่นคือสิ่งที่ทีนี้ในแง่ของบริษัทเองนะครับถ้าย้อนไปเห็นโลโก้เมื่อก่อนเราทำเยื่อกระดาษจากชานอ้อย จากธรรมชาติเศษเหลือจากโรงน้ำตาลมา ทำเยื่อกระดาษจากชานอ้อยชื่อบริษัทเยื่อกระดาษสยาม ถึงมายุคนึงเราเปลี่ยนเป็น SCG Paper เพราะว่าอยู่เยื่อนี้ไม่ไหวแล้วถูก disruption โดยกระดาษขาวใช้ไม่ได้แล้วก็มาดู paper ทำกระดาษ packaging เพิ่มมากขึ้น ผ่านมายุคนึงก็เปลี่ยนจาก SCG Paper เป็น SCG Packaging ลงไป downstream มากขึ้นเจอ consumer มากขึ้นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เรา transform มาจนถึงทุกวันนี้ แต่ตั้งแต่เมื่อปี 2020 นะครับที่เราปรับตัวก็ถึงเวลาเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งจาก SCG Packaging เป็น SCGP เหตุผลที่เราเปลี่ยนเป็น SCGP คือตัดคำว่า Packaging ออก เหตุผลที่ตัดคำว่า Packaging ออกคือว่าไม่อยากให้ธุรกิจเราเนี่ย got stuck อยู่แค่ Packaging จริงๆแล้วเรามี competency มีความรู้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้น P ที่มีอยู่แน่นอนมันคือ Packaging มันคือ Paper มันคือ Polymer มันคือ People มันคือ Planet แน่นอนมันคือ possibility ด้วยในความหมายของ SCGP ของเรานะทีนี้สี่ธีมที่เรา transform มาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาธีมแรกคือในเรื่องของ business model ธีมที่2คือเรื่อง people ธีมที่3คือ digital ธีมที่4คือ sustainability ก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้นั่นเองนะครับ เรื่องที่1ก็คือเรื่อง business model transformation SCGP เองเรา define ธุรกิจเรามาดูว่าไหนคือธุรกิจหลักที่เราทำนะครับข้อทางซ้ายนี่คือธุรกิจหลักที่เราทำตั้งแต่ plantation ทราบไหมว่าทุกวันนี้ SCGP เนี่ยเพาะกล้ายูคาลิปตัสปีหนึ่งให้เกษตรกรมีทั้งขายมีทั้งให้ 40 ล้านต้น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพาบอร์ดไปประชุมบอร์ดที่ฟีนิกซ์ที่ขอนแก่นบอร์ดได้เห็นการปลูกบอร์ดเห็นการพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น renewable resources เป็น resource ที่ได้จาก tissue culture และสามารถสร้างการเติบโตได้ใหม่เรื่อยๆและตรงนี้เองก็สามารถที่จะดูดคาร์บอนไดออกไซด์กลับเข้ามา นอกจากนั้นไม่พอครับธุรกิจเราคือ recycling business ในการเก็บกลับมาต้องยอมรับว่าปัจจุบันใน product ของเราเนี่ยมี recycling content อยู่ ทั้งโพลิเมอร์กับทั้งแบบ weighted average ออกมา 99.7% เป็นของ virgin ที่ใช้ 0.3% เท่านั้นเอง weighted average ออกมา เรามี packaging paper มี pulp paper นะครับ มี fiber packaging แล้วก็มี polymer packaging อันนี้คือเรา define core เราทำมานานละ 49 ปีแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เราขยายไปในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเราเรียกว่าเป็น Food Packaging หรือเรา define ว่า adjacency คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนั่นเอง จริงๆ ตัว Food Packaging เมื่อ 4 ปีที่แล้วตอนเราเข้าธุรกิจนี้ เรา define ว่านี่คือ new ธุรกิจ แต่พอผ่านไป 3 ปีแล้ว เราพอเริ่มรู้แล้ว shift จาก new มาอยู่ที่ adjacency แล้วถ้าเวลาผ่านไปเราถือว่า Food Packaging เนี่ยจะเป็น core ของธุรกิจของเรา แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้เราอยู่ต่อไปได้ และสิ่งสำคัญที่ทำให้บริษัทของเราเนี่ยไม่ล้มหายตายจากไปคือ new business ธุรกิจใหม่ที่เราทำนะใครไม่เชื่อว่าวันนี้นะครับ SCGP ที่เราพูดถึงเมื่อ 4 ปีที่แล้วว่า P คือ possibility มันเกิดขึ้นก็คือเราทำ medical labware supply หลอดเก็บเลือดเพื่อไปตรวจ ถ้วยเก็บของเหลวในร่างกายอุจจาระปัสสาวะ pipette ที่ใช้ในห้องทดสอบในการดูสารเคมีเข้ามาใช้ อันนี้คือ new ธุรกิจ โดยใช้ competency ในการผลิตของ polymer packaging เข้ามา อันนี้คือสิ่งที่เรา transform ธุรกิจที่เราเรียกว่า business model transformation จากเราใช้คนทำงานอยู่แล้ว คนเนี่ยเป็นถือว่าเป็น resource ที่มีคุณค่าที่สุดใน organization เป้าหมายของเราคือทำยังไง people productivity จะสูงขึ้น per head ที่เกิดขึ้นจากคน สิ่งที่เราทำตัวอย่างที่ยกมาวันนี้คือ 2 เรื่องที่เราทำเรื่องแรกคือ capability คือความสามารถของคน นอกเหนือจากการ training ระบบที่เรามีอยู่คือในเรื่องของ technical skill ในเรื่องของ management skill แล้วเนี่ยเราสอนพนักงานรู้ว่าพนักงานต้องเป็น ownership ในการพัฒนาตัวของตัวเอง พนักงานทุกคนมี passion ทุกคนมีความรู้อยากรู้ แล้วก็ fulfill ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ยกตัวอย่าง SCGP มีเราเรียกว่า Boost Up Program พนักงานหนึ่งคนได้budget 3,500 บาทต่อคนต่อปี จะเรียนอะไรก็ได้ที่พนักงานสนใจที่ไม่ใช่ competency ของเขา มีตัวอย่างพนักงานกลุ่มหนึ่งพนักงานคนหนึ่งที่เรียนไปคุยเรื่อง finance ไปอยู่คนอื่นคุยเรื่องไม่รู้เรื่อง เขาไปลงคอร์สทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยครับใช้งบประมาณ5,000ก็แจ้งหัวหน้าแล้วก็ไปเรียนได้เลย บางคนก็ไปเรียนเรื่องบุคลิกภาพ อันนี้แหละนอกจาก technical skill มัน fulfill need ของเขาให้เขารู้สึกว่ามีตัวตนแล้วมี capability ซึ่งผมอยาก recap ตรงนี้ทั้งหมดคือ lifelong learning ซึ่งเราก็คือเรียกว่า skill พนักงานนั่นเอง ก้อนที่ 2 ที่เราทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคือ engagement การ engage ก็คือพนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมความผูกพันของพนักงานในองค์กร วิธีการที่เราใช้คือเราโปรโมทในเรื่อง diversity equity inclusion ในปีนี้ที่ผ่านมาครับเรา survey จ้างGallup มา survey หัวข้อหนึ่งที่เราได้ DI SCGP ได้สกอร์ 4.22 จากสกอร์เต็ม 5 ก็ถือว่า in average เรียกว่าอยู่ในระดับ ชั้นนำของโลกแล้วกันในเรื่องของ DEI เพราะเรา survey การที่การโปรโมท DEI เนี่ย พนักงานจะมีความเห็นที่แตกต่างกัน ถ้าพนักงานยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยการต่อยอดของความเห็นคนหนึ่งไปคนหนึ่งมันจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า new initiative พอ new initiative นั้นสามารถที่จะมาทำแล้วต่อยอดให้เกิดเป็นงานได้ เขาจะเกิดความภาคภูมิใจพอเกิดความภาคภูมิใจสิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้สึกมีความเป็นเจ้าของมีความเป็น ownership ของบริษัทนั้น ซึ่งผมเรียกว่าใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ SCGP ทำก็คือในเรื่องของ skill กับเรื่องใจ ที่ผ่านมา 5 ปีที่ผ่านมาเราลดคนไปทั้งหมด 8% เราคำนวณนะ 8% จาก 9,200 คนไปเรื่องเหลือ 8,000 กว่า เงินเดือนขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นยุคหนึ่งยุคหินนะฮะ เราเชื่อว่ามนุษย์มีความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมได้ พอผ่านมาอีกยุคหนึ่งเราก็มีความเชื่อว่า animal หรือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็มีความสามารถในการเรียนรู้ที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมเช่นเดียวกัน เวลาผ่านไปครับ เรามีความเชื่อว่าพืช ก็มีความสามารถในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ของ animal แล้วก็ของพืช แขกผู้มีเกียรติครับ ทราบไหมครับว่าวันนี้ สิ่งไม่มีชีวิตเขาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ นั่นคือ deep learning machine learning หรือถ้าเราเรียกว่า artificial intelligence นั่นเอง Machine ที่เราใช้อยู่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต สามารถที่จะศึกษาจากข้อมูลในอดีต ข้อมูลปัจจุบัน รวมถึงกระบวนการตัดสินใจ ซึ่งเมื่อก่อนด้อยกว่ามนุษย์ วันนี้เท่าเทียมมนุษย์ แล้วก็ตอนนี้ตัดสินใจได้ดีกว่ามนุษย์ นะครับที่ผ่านมา SCGP ของเราเนี่ยครับทำ Digital Transformation ใน 4 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือในเรื่อง Sales and Marketing อันนี้คือการโฟกัสของเซลล์นะครับดูว่าวัตถุดิบลูกค้าที่ใช้เป็นยังไงบ้าง เอา factor เข้ามา factor พวกนี้เป็นร้อยเราก็จะรู้ว่าแนวโน้มธุรกิจของลูกค้าเป็นยังไง forecast sale ได้ ตัวนึงคือ R&D R&D เราทำในลักษณะ AI ใช้มา scout ในเรื่องของ patent ในทั่วโลกนี้ดูว่าทั่วโลกเนี่ยเทรนด์ของการจด patent เป็นยังไงบ้าง พอเรารู้เทรนด์ของการจด patent เรารู้ว่าแนวโน้มของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้มันโตไปทางไหน ประเด็นที่ 4 ที่เราทำ Digital Transformation ก็คือในเรื่อง Supply Chain อันนี้ชัดเจนนะเราเป็น Manufacturing Company ลดต้นทุนโดยเฉพาะในส่วนของ Energy Cost Saving Energy Cost Saving คือส่งผลต่อการลด Greenhouse Gas นั่นเอง สุดท้าย Admin Work Admin Work ก็จะใช้ในเรื่องของ Raw Mat Forecast Demand ของ Raw Mat รวมถึง Forecast Pricing ของ Raw Material ที่เราใช้ด้วย การ Transformation ทั้งหมดนี้นอกจาก AI แล้วเนี่ยวันนี้เรามี AI use case ทั้งหมดที่เราใช้มา 95 เคสด้วยกัน ในขณะเดียวกัน AI เราใช้ robot ด้วย Automation รวมถึง Visualization Technology คือใช้กล้อง High Speed นะ วันนี้ SCGP มีเราเรียกว่าเป็น Robot Density ถ้าเทียบระดับโลกคือ 224 Robot Density นี่คือเป็นตัวเลขที่เราวัดเปรียบเทียบกัน ทีนี้พอพูดถึง Digital Transformation เนี่ย คงไม่ได้เฉพาะมาถึงก็ทำ AI ใช้ Automation ไปซื้อมาได้ แต่จริงๆมันมี Fundamental ของเขาอยู่คือพื้นฐานของเขาอยู่ ที่ผมยกตัวอย่างมา 3 เรื่อง หนึ่งก็คือ talent ก็คือคนนั่นเอง เราพูดถึงคนมีความสำคัญเป็น asset ที่สำคัญ เพราะในการที่จะ Digital Transformation เนี่ยคนมีความสำคัญมาก SCGP มีวันนี้มี Data Scientist อยู่ 11 คน ทุกเดือนจะมีคนมาคอย track ทำงานไหมไปไหมให้เงินเดือน2เท่าอะไรอันนี้ก็จะเป็น issue ช่วงหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าด้วยอย่างที่บอกไงด้วย skill ด้วยใจที่ให้อยู่เขาทำเขาสนุก 11 คน นอกจากนี้มี engineer ที่เป็นแบบ apply AI ใช้หลายคนนะครับ อันนั้นคือจำนวนคนที่มีอันที่สองคือ data capability ถ้าไม่มี data ทำ digital transformation ไม่ได้ สุดท้ายคือเทคโนโลยี เทคโนโลยีวันนี้ SCGP ทำเซ็นเซอร์ใช้เอง มีลูกค้าขออนุญาตลูกค้าเป็นอายิโนโมโตะซื้อเซ็นเซอร์เราไปใช้ที่โรงงานนี่คือการสร้าง ecosystem ที่มันเกิดขึ้น เพื่อทำให้การปรับเปลี่ยนในเรื่องของ digital transformation เนี่ยมีความชัดเจน มีความมั่นคง และมีความเติบโต ไปอย่างดีนะครับ Sustainability Transformation พอพูดถึงตรงนี้ผมว่า DNA ของ ESG หรือ Sustainability เนี่ยเป็น DNA ของ SCGP พูดถึงตรงนี้ผมพูดทุกเวทีก็จะถาม แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ใครเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหมฮะ มีท่านไหนที่รู้จักถุงกระดาษโชคดีบ้างช่วยยกมือให้ผมหน่อยฮะ น้อยไปนะ มีพี่เป็นเจ้ามีหลายคน โอ้น้อยไปฮะดูอายุแล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณคนที่ยกครับขอบคุณประทับใจมาก ย้อนกลับไปมากกว่า 20 ปีที่แล้วผมอยู่ในธุรกิจบรรจุภัณฑ์เนี่ย36 ปีแล้วทำงานปี 2531 ตอนนั้นถ้าไปตลาดนัดตลาดสดเจนถุงกระดาษโชคดีหน้าหนึ่งเขียนว่าโชคดีหน้าหนึ่งเป็นตลาดมาคอส วันนี้เห็นไหมครับ เขาถูก disrupt หมดเลยฮะ นั่นคือเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วธุรกิจเราถูก disrupt เพราะอะไรรู้ไหมฮะ 1. ตัดไม้ทำลายป่าโดนข้อหา 2. pollution เยอะใช้น้ำเยอะใช้พลังงานเยอะ อันนั้นคือข้อเสียสมัยโน้น แล้วถูก disrupt ด้วยอะไรฮะ ถุง ก๊อบแก๊ป ถูกกว่า เหนียวกว่า ใส่ของเหลวได้ เอาไปใช้งานต่อได้ ถุงกระดาษโชคดีคือ just เล่นหมากฮอส จากวันนั้นจนถึงวันนี้ transformation ของ sustainability ของ SCGP มันถึงเกิดวันนี้ได้วันนี้คนมองว่าตัวนี้แหละคือ sustain กลับไปสู่เรื่องของสิ่งแวดล้อมได้ แน่นอนอย่างที่เกิดไว้คือว่าเราใช้ recycle content ในฝั่งที่เป็นกระดาษ 99.5% อันนั้นคือ recycle content ที่เราใช้อยู่นะครับทีนี้นอกเหนือจากนั้นนะฮะ ดูภาพมุมบนขวาครับ เราเก็บกระดาษ recycle มาใช้ครับกล่องเขาไม่ได้มีแต่กล่องนะเขามีพวกกิ๊บ เครื่องแม็กตัวใหญ่ เขาจะมีสกอตเทปติดมาด้วย เขามีเชือกฟางที่ปนมาด้วย ก่อนหน้านี้ครับ SCGP คือเอาเศษพลาสติกต่างๆเหล่านี้ไปเผาใน boiler เพื่อกลับมาเป็นพลังงาน แต่ล่าสุดเมื่อ 2 ปีแล้ว เราตั้ง Recycling ซึ่งบอกว่าเอา waste ของ waste มาทำ product เราติดตั้งเครื่องแยกพลาสติกทุกชนิดที่ไปเผากลับมาทำเป็นเม็ดพลาสติกได้ 2,600 ตันต่อปีเพื่อรีไซเคิลกลับไปใช้ใหม่ เราหาลูกค้าอันนี้คือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดที่เราสามารถทำได้ ถัดมา ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของ Green Commitment ของ SCGP แล้วก็ SCG เลยว่าภายในปี 2030 เราจะลด Greenhouse Gas ลง 25% แล้วก็ปี 2050 Net Zero โดยใช้ปี 2020 เป็นปีฐาน ปีนี้เราคาดว่าเราจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกมา 4.19 หรือ 4.2 ล้านตันต่อปี เมื่อเทียบกับ 4.99 ในปี 2020 ก็คือปีนี้เราจะลดลง 15.9% ก็ถือว่าเยอะมากก็คือจากแผน 25 ปีวันนี้ผ่านมา 4 ปีได้ไป 15.9% โดยมี scope 3 อยู่ 34% ที่ประมาณสัก 2 ล้านตัน อันนี้คือ Greenhouse Gas บริษัททั้งหมดของ SCGP ทั่วโลกมารวมกันที่นี่ ทีนี้ในการ implementation ในการลดของ Greenhouse Gas ของเราก็คือจากฝั่งทางซ้ายก่อน มี 2 approach approach แรกก็คือในเรื่องของ energy transition energy transition ก็คือใช้เชื้อเพลิงที่ปลดปล่อย CO2 น้อยลง เช่น solar roof biomass เอามาใช้แทนถ่านหิน อันนั้นคือฝั่งที่เป็น energy transition เพราะว่าโรงกระดาษที่สามารถทำพลังงานใช้เองก็ลดตรงนั้น ลดการปลดปล่อยลงได้ อันนี้คือ amount ตรงนี้ที่เราเห็น อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือว่าเราเรียกว่า energy efficiency ตรงนี้แหละ AI เข้ามามีผลมากๆ ต่อการที่ energy efficiency คือว่าฝั่งผลิตลดพลังงานการผลิต ลดใช้เชื้อเพลิงที่ปล่อย CO2 สูงมาใช้เพลิงที่ปล่อย CO2 ต่ำในขณะเดียวกันฝั่งที่ใช้พลังงานก็ปรับปรุงประสิทธิภาพ เพื่อให้ใช้พลังงานน้อยลงสองด้านนี้ก็เลยทำให้ Greenhouse Gas เนี่ยลดลงเกือบ 1 ล้านตันในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา อีกสิ่งหนึ่งที่ SCGP ทำก็คือในเรื่องของเรียกว่า removal การที่ remove CO2 ออกจากชั้นบรรยากาศก็คือการปลูกต้นไม้ วันนี้เราปลูกต้นไม้สะสมได้2,300,000 ต้น อันนี้ไม่รวม 40 ล้านต้นที่เราปลูกยูคาลิปตัสให้เกษตรกร เพราะว่าอันนั้นเขาบอกว่าเป็นอยู่ในกระบวนการผลิต ไม่สามารถที่มา compensate ได้ แต่เราสามารถที่พูดได้ว่า absorb ได้เท่าไหร่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อกี้เราบอกว่า waste ที่เกิดจากกระบวนการผลิตนะ มันจะมีพลาสติกกับเศษเยื่อ พลาสติกเราทำเป็นพลาสติกแล้ว เศษเยื่อที่ติดมาอยู่ครับ เราเอาไปทำสารปรับปรุงดินประมาณ 224,000 ตันต่อปี แล้วสารปรับปรุงดินก็สู่ดินเพื่อให้ดินมีความร่วนซุยและปลูกยูคาต่อ เพราะได้เห็นว่าจากคำว่า renewable resources เป็นต้นไม้ เอามาทำ product แล้วเศษที่เหลือมันกลับไปเป็นสารปรับปรุงดินเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นและนี่คือสิ่งที่เราเกิดขึ้น ทั้งหมดที่ผมพูดมานี่คือเราเรียกว่า Carbon Footprint Organization เราปลดปล่อยคาร์บอนปีประมาณทั้งหมดธุรกิจของเราใน 4 ล้านตัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่วันนี้คือเราบอก Carbon Footprint Product ต่อไปนี้เราจะปลดปล่อยคาร์บอนเอาคาร์บอนที่มีอยู่นะครับ เข้าไปใน Product ของเราแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยปลดปล่อยคาร์บอนกี่กรัมหรือกี่กิโลต่อหนึ่งชิ้น ก็เป็นสิ่งที่เราจะคุยวันนี้คือต่อชิ้นของบรรจุภัณฑ์นั่นเองนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนละกัน ส่วนแรกคืออยู่ข้างบน ข้างบนคล้ายๆ B2C นะที่เราเรียกว่า Cradle to Grave ก็คือว่าตั้งแต่วัตถุดิบผ่าน process ผลิตแล้วจนถึง end of life ของผลิตภัณฑ์ อันนี้เราได้ 19 ผลิตภัณฑ์ อีกตัวหนึ่งที่เป็น B2B อยู่ข้างล่างครับที่ได้เยอะก็คือว่าอันนี้เราเรียกว่า Cradle to Gate ก็คือว่าจาก วัตถุดิบผ่าน process แล้วก็มาตัดที่ประตูของโรงงานที่เราส่งออกให้ลูกค้านั่นเอง เพราะนี่จะเป็น B2B นะครับ อันนี้จะได้ 109 ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เองถ้าลูกค้าไปใช้ก็สามารถที่จะนับต่อว่า CO2 ที่ปลดปล่อยจากรถขนส่งนั้นเพิ่มเท่าไหร่ลูกค้าสามารถไปใช้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดฮะด้วยความร่วมมือกับอปก.นะครับ วันนี้อปก.ได้ Certify Process ของเราซึ่งเป็นที่เรียกว่า Pioneer ในเมืองไทยแล้วกัน 16 Process คือผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ผ่าน process นี้ process นี้ปลดปล่อย CO2 เท่าไหร่เอามาบวก เพราะฉะนั้นจะเอา CO2 ไปใส่ในผลิตภัณฑ์ได้ง่ายมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้นนะครับ จากประโยชน์ตรงนี้ฮะ ทำให้กระบวนการในการขอ Carbon Footprint Product จากอปก.ลดลงครึ่งหนึ่ง จากเมื่อก่อน Product 1 ตัวครับใช้เวลา 6 เดือนในการที่ขอ Certify Carbon Footprint Product จากอปก.วันนี้เหลือ 3 เดือนนะ ด้วยความร่วมมือของอปก.ซึ่งเดี๋ยวตอน Round Table ทางตัวแทนของอปก.คงพูดให้ฟัง แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่เรามี Certification ที่สามารถเชื่อถือได้แล้ว reliable ลูกค้าสามารถที่จะเอา Carbon Footprint ต่างๆเหล่านี้เอาไปใช้ต่อได้